เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า อยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับบอกมาได้เลยนะครับ ผมไปเล่นมาให้ครับ โอเคครับ พาส โอเคครับผม คลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับใครที่ ใครที่ติดตามช่อง New Gamer นะฮะ ก็แนะนำผมให้เลิกติดตามนะครับ เพราะว่า เป็นช่องเก่าของผมเองนะฮะ นี่ครับผม รีวิวแบบบวกแกล้งน้องนะคะพีนะเห็นไหมครับ นี่คือช่องเก่านะครับเลิกติดตามครับ นี่ครับ ช่องเก่าผมเองครับ ไม่ได้ทำแล้วครับผม นี่แปดเดือนที่ผ่านมา เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเพราะ ผมโทรศัพท์นั้นผมไม่มีโทรศัพท์ ผมเอาโทรศัพท์ใหม่แล้วโอ้ใช่ครับผม แล้วก็มาให้มาติดตามช่องนี้นะครับผม New Gamer ที วี Channel นะ ให้ติดตามช่องนี้นะครับ ช่องผมเองนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ